มาเด้อครับกินข้าวพี่น้อง ครับ กินข้าวนำแม่ครับ แซ่บๆ แม่มาหา นั่งกินข้าวนำกัน ผมนั่งนี่นะไป โอ้ย ยำปู
แต่ย่างปวด
ม่วงสม
ฮะ
ม่วงสมไม่เด็ก
กินไหน
อันคือจะเลือกสิอยากให้แม่รักบวงกันอยู่หรอมาที่มันอยู่
ฮะ
จับเป็น
นี่ยำปูเดี๋ยวจะพาไปหา
กูหนังผม
ปูหนุมาน นะมึง
ที่มันตัวเลยครับ
มาครับพี่น้องกินข้าวนะครับสวัสดีแม่มาหาครับ ว่าท่านหายกินเอามึกมีมึก กะยำปูทะเล
ปลายุเสือ
บักเขือคืนแม่เอามาฝากนะครับกินกับปลาแดกบอง สุดยอด
ต้องใส่
เดี๋ยวจะพาแม่ไปกิน
ชม
เอาหกโมงสมนะ
รวมกัน
ต้ม น้ำอ่ะ ปลาแดกบองครับ เขือ เนาะ อืม ตำปู กินได้หลาย
เดี๋ยวส้มตำมากินอันนี้นะ
นั่น
เล็กหน่อยเลี่ยนเลย ปูเนี่ย ตำปูตำเปิดเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง แคบหมู
กูตายคลิปตัวพอดี
ฮะ
กูตายคลิปตัวพอดี
เนี่ย
รีบเลยครับ
ตัวมากไป
ไหน
ไม่ตาย
มันถึงยังไม่ มันเขายกไปแล้วเขา
อันไหน
มันนอก
กูเนาะ มันก็ปั๊มน้ำไว้ตั้งแต่
เดี๋ยวพัก
ท่านใน
อากาศมันเย็น
ท่านในขี่ได้ท่านในอย่างไรมันเนาะท่านในปล่อยเฉือดปล่อยอย่างท่านอยู่เลยอุณหภูมิมัน
เขาว่าไง
ให้พักผ่อนเมย์ก่อน บอกอ้ายหรือเปล่า
ฮะ
บอกนั่งบอก
บ่ มันจะรู้ว่ามาแม่มันจะ
จับอยู่
มันลงมาเล่นน้ำมันเนาะ
อันนี้คือ เอาเงินให้มันก็ไปอบรมจริงนะ มันไม่ได้ไปเลย
แซ่บปลาแดกบองบักเขือคืนครับมาตะบ้าน มันกรอบแบบนี้นะไม่ได้นะมันเหนียวอ่ะ
แล้วไปให้บักลาเจ้า
รออยู่
อยู่สวนมั้ย
อยู่บ่เอาบ่เอายังเก็บไปบ่
บ่เอาเอาไปให้
ไม่ได้ถุง
ไม่หลาย
กินหมดทั้ง
มักเฮียง อยู่พี่เดี๋ยวหาซื้อเหรอ
เห็นแบบนี้มันมาขนาดนั้นเยอะ แล้วแข็งมันกินดีแล้วอย่างมันกิน
ดีอยู่เหมือนกัน
ได้เมนูหมึกนะครับหมึกย่างนะครับ ให้แม่กินเพิ่งจะมาฮอดนะครับดีถ้าไป ไหว้ปู่นะครับให้แม่พักผ่อนก่อน นี่ว่า
อืม
ว่า
โทษนะ
ว่า
อยู่เนี่ย
นั่งอยู่เลยเหรอ ทำยังไง ผ่อนมือเลย สบาย อากาศมันเย็นนี่อย่างนี้ผมมากผมเป็นง่ายแหละนอน ไม่ไปไหน
เรื่องที่มันสนุก
อยู่ตัวบนหัวตาได้ เพราะอะไร จุดเงาเด็กนั่น
เด็กน้อยก็ไม่เท่าแม่ กินก็ได้ ก็ว่ากันว่า
ไป
ไปหนีไปหาหนีก็ตายแบบไหน
อยู่ก็ได้บอกน้องบ่ได้เนี่ยมีคนเจ็บบ่ได้
ก็เลยว่า
เนี่ยยามเราลำบากเบิ่งแต่ยามเราลำบาก
เราเคยมาอยู่มาบอกน้องเด็ก
เปลี่ยนจากคนเก่าจักหน่อยก็ยังดีเด้
จังว่า
แม่นบ่เปลี่ยนเบิดเปลี่ยนจักหน่อย
เปลี่ยนจากไหนก็ยังดียังว่า
เปลี่ยนไปเลย
มันเป็นอันสร้างแมวมันอยู่
เพื่อ
อันสร้างประกอบกับแมว
พอจึก
กับเนี่ย
ว่าถ้ามัน ตำตึงจริงๆให้เราหลบหลีกบ่ได้เราตัดเลย มันบ่ได้คืออ้ายเขาทำ มันเปลี่ยนจากเก่าจักหน่อยก็ยังดี
เป็นแล้ว
ย่ำเห็นบ่
แต่นี่แม่สิภูมิใจ
แลนหนี กินน้ำกันบัดย่ำแลนหนีแลนหนีผู้เดียว
เราแม่แค่นี้ล่ะ
นั่นล่ะ มันแค้นของมันเนี่ย ไอ้เรื่อง ไอ้กับลักษณะเดียวกัน นี่ตัว
มันให้อยู่3 มื้อละ4 มื้อละ เสียใจ
ยุกหลาย
นี่เรา
มันบ่คาดคิดเนาะ
บ่คาดคิดนะ ป้าโตหลานกูเรื่อง มาแต่ใดเถอะมาหาเรื่องแค่หลานกูแท้แค้นก็บ่น่ะ
มีหยังกินอยู่เฮียนบ่
เออยังก็มากินอยู่หันนอนอยู่หัน มันเฮ็ดได้ลงไหน
เรื่องดอกกินไปกินมันเอา
เอามันดูถูกว่าหาว่ามันขาดแม่แม่ได้เครียดหลาย
ออกสื่ออยู่
นอกจากแม่นหลานเจ้าของทำมัน
ออกสื่ออยู่ ถ่ายคลิปอยู่ ไม่กว่าไปบาย
มันจะขอได้ทำจิ
เขาก็เหรอ
เอาแล้วเนาะมันอัดนะ อัดเสียงอ่ะ
แบบนี้อย่างโง่มันตั้งเขาเป็นหลังใช่ไหม
พอก่อน ว่ามันคือย้าย
เวลาตัดออกไปเลย
แล้วผมเดี๋ยวเพ่งไปครับ
ทำไมอ่ะ
แบบนี้
ฮะ
นี่เราปูเป็นไงแม่กิน ถึงเรื่องเขากัน ได้ปูแม่
อืม
มาแม่มา ผมซื้อมัน20 บาท บอกว่า คาบเดียวเท่าไหร่
เสีย
ครับ
จะไปหาบ่มีตรงไหนเนี่ย
เอาใส่ ถุง ใส่ถุงสิ มัดตาถุง20 บาทเลยนะ
มาปลูกไม้หอย
บ่อยู่ไอ้แล้วเลี้ยงสวนพุ่นหรือสวนหม่อง
สวนกล้วย
สวนกล้วยป่ะ บ่ได้เอาไปสวนพุ่นป่ะสวนมะม่วง เอาสวนกล้วยพี่
มันแก่กัน หวังมันก็ มันมีมันว่าเสียก็ไหล ก็เรียกพวกกูมาขวางนะ
บ่ให้มันนั่น ให้เลี้ยงกบนำไปเด้อ
มันก็แบบ
เลี้ยงกบแบบนี้พอแล้วบ่มัก
ฮะ
แล้วบ่กินเนาะหมูแม่ก็บ่กิน
บ่กินไหมอ้ายก็บ่กินกันแต่อ้ายเลี้ยงอ้ายก็บ่กิน
เขาก็สิเลี้ยงกบเลี้ยงปู
มันนี่มันว่าจะเรื่อง
มันเลี้ยงง่ายไง เราบ่กินก็บ่เป็นหยังเราบ่กินแต่ว่าเราเลี้ยง
เด็ก พุทธจาน ขุดสาจะกันเขาสิขุดว่าขุดสาให้ยกลงหรอ
หืม
ลงแล้วเขามาขุดสาให้ยก
งบไอ้นั่นมันบอก
เออ
ไอ้แล้วได้หรอบอก
ได้แล้ว เอาแล้วนี่นะเขาสิมานะลงซื้อไปแล้ว
รายชื่อหรือบอก อืมเท่าไหร่บ่บัดนี้
ที่เฮ็ดได้ก็ที่เฮ็ดหนาคู่วัดมันก็
อืม
หนึ่งทำหมองแปลงกล้วยนี่เฮ็ดสา
ไป ไปอยู่ทง
เฮ็ดเกษตรสิให้บักนี่ละคิดว่าเท่าใดอะ
อยู่ทงของซ้ายเฮา ห้องกะกะ
ก็ไฟไปแล้วเดี๋ยวเลยเหรอ
ไอ้นี่นะ ใส่ระบบไอ้โซลาร์เซลล์ไหม
ตัวละเที่ยวนี่
อืม
เขาว่าเฮ็ดแล้วมันสิเขา
ระบบโซลาร์เซลล์ มันเป็นระบบน้ำ
ได้เออระบบน้ำ
โซลาร์เซลล์เฮาก็ปั่นจากหม่องนี้ล่ะ
ของพ่อยังงัดนี่น้ำเต็มสาบักต้อพ่อยังงัดผู้เขียนผู้คนมีเงิน
นั่นล่ะผมก็ที่ผมไปถ่ายคลิปอยู่เด้ที่ผมไปถ่ายมาเลย
เฮ็ดแล้ว เออ นี่ล่ะ
มาเฮ็ดให้ล่ะ
เพิ่นแล้วแล้วเพิ่นได้แล้วใส่น้ำเพิ่นรู้น้ำเขาบักต้อเพิ่นน้ำเต็มอยู่
เวียนอยู่หั่นน่ะน้ำประปา
เออ
คุณบ่ อยู่ซอยกันเอาบ่ไอ้หลายอยู่ คันได้สามายัง
ได้สาเนี่ยนี่ล่ะสิได้สาเนี่ย
ซอยกัน ซอยกันแล้วก็ไปเจาะบาดาลไว้
อืม
ปั่นขึ้นมาใส่ หลาย
ไปเลยสิเท่าเฮ็ดให้ อยู่บ่อยู่สิเฮ็ดแต่ห้องกอก
นั่น เฮ็ดทอยเฮ็ดได้
บ่เฮ็ดพอเฮ็ดได้บ่เฮ็ดของเฮ็ดเนี่ย
แม่น เลี้ยงปลาไป
อืม หมอที่เลี้ยงควายเกิดไปเฮ็ด
อืม
ให้ลูกคันลูกได้งานนี่หมอเขาเฮ็ด มาเฮ็ดพอได้เฮ็ดกิน
เฮ็ดแตะคุม
อืม
คิดจั่งนั้นน่ะอ้ายเฮ็ดผู้เดียวเนาะเมีย
เออเฮ็ดผู้เดียวเลยสนใจ
อืมไปเฮ็ดไร่เมียเขาแฮงหรอก
เออ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เฮ็ดพอเฮ็ดได้ล่ะเฮ็ดพอกินก็พอบ่ต้องขาย
ได้อยู่
อืมเลี้ยงควายเอา ควายเป็นราคานะ
อืม
ปล่อยสวนเจ้าของ
นั่นล่ะ
ได้ไปเกี่ยวหญ้าให้ก็เมื่อยแล้ว ไหนน้ำ น้ำไหล
คือ
นี่เด้
ต้มแล้ว
น้ำต้มเนาะ
<laughs> มันกินหน่อยแท้
เอากินคำนี้เหรอมันอิ่มแล้วเนาะ
มึงไหม
มันว่าอุ้ยขาบอกเนาะ
อยากให้กินหลายๆกินได้น้อยเดียว
กินขนมจังว่าก่อนนึงเนาะ
<laughs> กินผู้เดียว
เออ
มันมีที่ก่อนนะ
แม่กินแล้วอิ่มแล้ว
ละเอียด
กินขนมก่อน อาหารว่างกินหวานพร้อมที่ใจ กินที่ที่เที่ย อืม
อยู่หวาน
วิ่ง
คือก้อยหน่อยจ้ะเสียหลายไปแล้ว
อืม ฮะ
ก้อยหน่อยจ้ะ
อืม มันรู้เรื่องมั้ย นี่แม่
ส่วนพักแม่แทนไม่เก่งมีเจ๊กินผู้เดียว
เดี๋ยว
อืม
มันเริ่มหมดปวด
เลยน้อยกับบุญยุ่นว่า
มันถ่ายรูปเยอะอยู่นะ
เขาเกี่ยวน้องมาบอกอย่างนี้ค่ะ
นม นมรถบอกก็คือว่า
เกลือแล้วเรามึงกิน
แม่น่ะเนาะ พุ่มโป่งนอนเลยอ่ะ
โอ้กินอะไรบัวโอ้นี่
รอกินก้อนคือรถมาบ่
จอดอะไรผมซื้อให้แล้ววันนั้นเรามากิน มันจอดอะไรผมซื้อมา กินน้ำแล้วก็มากินแล้วกินแล้วกินกันแล้วมาเหี่ยว จอดแล้วก็ลาน ได้มาเหี่ยวว่าไปอยู่ที่เต้องไป ยางมันเท่าไหร่ละเท่าไหร่ละจูงยางกับน้ำ ป้ากับน้ำได้เลย
อย่าหลงอย่า
เนี่ยผมจะต้องคนกลางมา
มีนอนได้เลย เตี้ยเลยไปคนนอกหรอ
สบายตอนนี้อยู่ ร้านก็มีรถละร้านก็มีรถละ บ่ลำบากได้ ดีขึ้นดีขึ้น
น้ำอะไรจะไปถึงกันอย่างนี้น้ำอะไรนั่งตายนี่
อืม
เขาเป็นแม่กระดาษ
รู้ไหมเนี่ยเห็นไหม พวกเรานั่งกินเหล้าเช่นเลย
อ๋อ
มันก็ดี พอเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
มันเป็น
แม่ห่วงอยู่ห่วงคนนั้นอยู่
เบิดนั่นล่ะ
แม่เครียดที่ไหน
ผมบังคับตัวไปตะพื้ตะพื้จ้ะ
ลูกเขาอยู่ว่าแค่เนาะ
ไปตะพื้ตะพื้เนาะ
เดี๋ยว เราจัก
จะกินมาเนี่ย
บอก
เวลามันยังมันต้องมีอินโฟเนาะ
มันแค่เป็นเรื่องตัวหรอก
ถ้ามันถือ
อันนี้มีลูกมีต่ออยู่ในนั้นเยอะแยะ เพราะว่า จังไหนบ่ อยู่ว่าอยู่ไม่พอได้อยู่ตัวคนเดียว
ลูกเนี่ย
มันยังไปได้ แต่ยังผมมันชอบผิดอ่ะ ถึงคนหรอก
จักเจออะไรแล้ว
ถึงคนหรอก
เจอคนไม่นะมาจากคนนี้เนี่ย เรา ไอ้ขับรถ ใบบัวมาแม่สุดถูกหมอมา
สุดยอด
ไม่รู้จักว่า ก็เลยไปหากินก็ยังผู้สาวใส่บุ สมขนาดนี้หลาย
ไม่ต้องมาเด็ดมันเพื่อดึงออกมาเลยดึงออกมาเลยเออมันจะเป็นม้วนของมันเองเออไม่ใช่เป็นเด็ดมัน
มันไม่ค่อยใส่เนาะ